Welcome back to my YouTube channel The 2025 Isuzu Panther r r ร่า with a refreshed design that blends rugged practicality with modern styling, making it an attractive option for those seeking a versatile and reliable multipurpose vehicle. On the exterior, the Panther features a bold e r front fascia with a wider chrome grille, sharper LED headlights, and integrated daytime running lights that give it a more premium look. The muscular body line flows smoothly along the side. วายเดอร์สไลลี่ไรส์ตันแอดทูอิดโรดพรีเซนต์แอนด์ออฟโรดรีเอเดเนต,นิวอะลอยวิวดีไซน์แอนด์เอซิเลชันออฟวายแบรนด์คอลเลอร์แอดทูอิดคอนเทมพอร์ติรี่แอพเปิล,เดอร์เรียอีซับเพรสวิดส์ลิเกอร์เลตเทลไลส์แอนด์เอรีดิไซน์บัมเปอร์,เอ็นแฮนซิ่งโบนเอสเตติกแอนด์แอโรดินามิก,โอเวอรัลล์,เดอร์สองพันยี่สิบห้าแพนเทอร์แมนเอทูลุคโทย์แอนด์โมริฟายคอมเพลต์ทูพรีเวียสเจเนเรชัน,อินไซต์,เดอร์เคเบิ้ลแฮ แอนเทคโนโลยีไฮคุณภาพแมทเทอเรียลซอฟต์ทัชพาเนลและอินฟลูซีดคาชชั่นนิงเมคลองโจนี่มอร์เอนจอยเอเบิลเดอร์สปาร์เชียสอินเทอร์เนชั่นคอมฟอร์ตเบรียแอคคอมโมเดตอัพทูเซเว่นปาร์เซนเตอร์ดังทูเฟล็กซิเบิลซีตติ้งคอนフィกูเรชันเอโมเดิลอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มวิดเอล่าทัชสกรีนซับพอร์ตแอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยออโต้วายเดอร์ดิจิตอลไดรเวอร์ดิสเพลย์โปรไวต์เอเซนเชียลอินโฟเมชันอินเอคลีเอแอนด์สไตล์ยีดฟ and ample storage space e n sure convenient for all occupants. Noise insulation has been improved, making the ride quieter even at higher s p e e d Under the hood, the 2025 Isuzu Panther is powered by an efficient diesel engine that delivers a balance of performance and fuel economy. With smooth power delivery and a robust torque output, it handles both city traffic and highway cruising with ease. The suspension is tough for comfort. ยึดอิดมีเทนสตาบิลิตี้ออนโร่โรดสเตเรียร์ชิ่งอีสไลท์ยึดพรีซิชเช่มักกิ่งอิดอิสิ่วมินิเวอร์อินไทสเปซเซฟตี้ฟีเจอร์อินคลูดเอบีเอสสตาบิลิตี้คอนโทรลมัลติเพิลแอร์แบ็กและแอดวานซ์ไดรเวอร์แอสซิสแตนซ์ซิสเต็มสำหรับเด็ดพิเศษออฟไม้พรีซิ่งโฟร์เดอร์สองพันยี่สิบห้าแพ็ทเทิร์รี่เมนคองเพ็ตติฟีทออฟเฟอริงสตรองวอล์คคูลคิดเรียร์อิดบิวโพลิตีรีลาร์บิลิตี้แอนด์ฟีเจอร์เดพันดิงออน It is p ositioned to attract both family buyer bo and commercial user with its upgrade design, modern tech and proven durability, the new Isuzu Panther c o n t i n u e to be a dependable workhorse that now feels f e e l more f i n and versatile than ever.